สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัววันนี้จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ พามาลงทุ่งนากันค่ะ มาชมบรรยากาศที่ทุ่งนา ตรงนี้ก็เป็น บ่อสายบัวนะคะ เขาก็ขุดบ่อเอาไว้ บัวแดงนี่ก็นำไป แกงส้มหรือว่าไปผัดก็ได้นะคะ ไป กินกับน้ำพริกก็อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกสวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้เขาก็มาเก็บผักบุ้งแก้วด้วยนะคะ ที่ข้างนาของเราเนี่ยนะคะ เขาก็ปลูกทำนาผักบุ้งแก้วเอาไว้ เก็บไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะนำไปกำนะคะ เอาไปแต่งเป็นกำๆนะคะ แล้วก็ส่งลูกค้า ยอดสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ยอดอ่อนแบบนี้เลยค่ะ ผักบุ้งแก้ว ปลูกเอาไว้1ไร่นะคะ ที่เขาทำเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนาผักบุ้งแก้วของเขากำลังเก็บเลยนะคะ หลังจากที่พาไปชมผักบุ้งนะคะ แล้วก็สายบัว เดี๋ยวมาชมข้าวในนากันค่ะ น้ำก็ยังไม่ยุบเท่าไหร่นะคะ น้ำในนาข้าว นะคะ ข้าวกำลังออกรวง เขียวมากเลยค่ะ ข้าวปีนี้งาม ข้าวปีนี้นะคะ ก็ใช้ น้ำหมัก แล้วก็ใช้ ที่มาไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชด้วยนะคะ มาฉีดพ่น ระหว่างครั้งก็เอาน้ำส้มควันไม้ มาสลับในการฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลง ปีนี้ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ส่วนมากจะใช้ น้ำหมักที่ทำเอาไว้นะคะ มาฉีดพ่น แล้วก็ใช้สูตรน้ำมันพืชนะคะ มาไล่ แมลงหวี่ขาวก็ดีเหมือนกันนะคะ สูตรน้ำมันพืชนะคะ มาใช้กับนาข้าวก็ได้ผลเหมือนกัน แล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็เหมือนกันค่ะ จะฉีดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าใช้ชีวภาพเนี่ยค่ะ ก็ต้องอาศัยฉีดบ่อยๆนะคะ ก็สามารถไล่เพลี้ยไล่แมลงได้ดีเหมือนกัน ปีนี้ก็เลยหมดปัญหาเรื่องสารเคมีไปได้เยอะมากๆ ข้าวปีนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวงามดีมากเลยค่ะ ถ้าหากว่า เพื่อนๆจะทดลองเอาไปใช้ในนาข้าวก็ทำได้เลยนะคะ น้ำมันพืช กับ น้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นำมาผสมแล้วก็มาฉีดพ่น ก็ทำให้แมลงลดน้อยลงไป แล้วบางวันเราก็เอาน้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดพ่นบ้างนะคะ สลับกันไปนะคะ เพราะว่าชีวภาพนะคะ ต้องมีการสลับ หมุนเวียนใช้ จะใช้จำเจ แมลงก็จะไม่ค่อยหนีเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราสลับในการใช้นะคะ แมลงก็จะไม่ค่อยมารบกวน นะคะ ได้ผลดีพอสมควรเลยนะคะสำหรับ การใช้ น้ำมันพืชแล้วก็น้ำส้มควันไม้มาไล่เพลี้ยไล่แมลง ข้าวก็ปีนี้ก็ออกค่อนข้างจะมาออกในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ สมบูรณ์แข็งแรงดี เขียวงามดีมากเลยนะคะ ข้าว ชีใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ที่ทำคลิปให้ชมไปนะคะ เมื่อวานนี้ก็ใช้ฉีดพริกในไร่นะคะ ที่ปลูกไว้ บรรยากาศโดยรอบนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ ขอบบ่อ เขียวงามดีมากเลยค่ะ ร่มเย็นดีมากๆเลยนะคะ แถวนี้ จะเป็นแหล่งอาศัยของนกนะคะ เพราะว่าจะมีนกมาอาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ตามหมู่บ้านจะไม่ค่อยมีต้นไม้ ก็จะมามีที่ทุ่งนานี้นะคะ ต้นไม้ นกก็จะเอามาอาศัยอยู่ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีหอย เนี่ยค่ะ หอยก็มากัดต้นข้าวเหมือนกันค่ะ หอยเชอรี่ เขียวงามดีมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทดลองทำใช้นะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ ก็อาจจะใช้น้ำมันพืชมากหน่อยนึง เพราะว่าเราใช้ น้ำ 20 ลิตรนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชสัก 7 ช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน ก็ใช้ไปสัก 5 ช้อนก็พอค่ะ เพราะว่าถ้า 7 กับ 7 นะคะ ก็จะมีฟองที่เยอะมาก ก็จะลดน้ำยาล้างจานก็ลดลงมาเหลือแค่ 5 ช้อนก็พอ ส่วนน้ำมันพืชเราก็ใช้สัก 7 ช้อนนะคะ ผสมเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็นำมาฉีดพ่น ฉีดพ่นตอนเย็นนะคะ ก็จะได้ผลมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในนาข้าวนะคะ ฉีดตอนเช้าก็ได้ ไม่จำเป็นต้องฉีดตอนเย็น ช่วงเช้าก็สามารถมา ไล่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นชีวภาพค่ะ ไม่มีอันตราย เรามามีแมลงลง เราก็นำมาฉีดได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้แมลงมีมากนะคะ พอเริ่มมีแมลงมาเกาะ เราก็นำมาผสมน้ำแล้วก็มาฉีดพ่น เราก็จะได้ข้าวที่ปลอดสารด้วยนะคะ ปีนี้ ใช้แบบนี้เลยค่ะ ในนาข้าว ข้าวก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชม วิธีการนำเอา ของใช้ในครัวเรือนนะคะ มาใช้กับ พืชผักก็ในนาข้าว ก็ได้ผลดีมากๆสำหรับปีนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ใช้กับ แมลงในนาข้าวก็ได้ดีเหมือนกันค่ะ น้ำส้มควันไม้เราก็จะมาอาศัยฉีดพ่นตอนเย็นเหมือนกันค่ะ หรือไม่ก็แต่เช้าเลยนะคะ ช่วงเช้าหรือไม่ก็เย็นไปเลยค่ะ ก็จะมีแมลงไม่มีแมลงเลยนะคะนี่นะคะ รวงข้าวก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ไข่หอยเชอรี่เนี่ยค่ะ เป็นไข่หอยเชอรี่ ทุกทีจะมีแมลงหวี่ขาวเยอะมากๆในนานะคะ ที่เห็นนี่ก็ไม่ค่อยมีมารบกวนเท่าไหร่ พอเริ่มมีก็นำมาผสมแล้วก็มาฉีดพ่นค่ะ เราก็จะได้ข้าวที่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะ วิธีทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหน นำไปใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ